คุณยายเขาจะแกงเนาะ จะแกงอันนี้ ตำข้าวคั่วแล้วนะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้ ที่บ้านเรียกเซเล เขมรศรีสะเกษเนาะ เขาก็เรียกเซเล ภาษาไทยเขาเรียกอะไรช่วยบอกด้วยเด้อ
น้ำกลับมา
กันแกง
เอาเด้อแกงกินเด้อ
ลงมือกันแกง ได้แล้วเนาะ ตำได้แล้ว
คนคอยเต้นกินเรื่องปลาใช่ไหม บักบัก
ตั้งหม้อแล้ว ยังไม่เดือดเลย
กี่ห้อง
อุ้ย สวยมาก สวยมาก โอบเลย เดือดด้วยควันด้วย
โอ้ย ของคนก็อยากปลูกความคนก็ไหว ยามเอ้ย
เดือดแล้วนะ ถวดถวดถวด
แนะนำก่อนคือ บอก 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 เออ อาจจะได้ อาจจะได้กินน้ำเออดู เดี๋ยวก็มันตั้งไป
โอเคเนี่ย เอ้ย ก็เหมือนแกงขี้เหล็กนั่นแหละ คล้ายๆกัน แต่มันคนละชื่อ เอาดู ดูกี่มือละ
เดี๋ยวมัน ยังไม่เสร็จ
สวยสวย คุณยายเป็นคนแกง อะไร ใส่หอมใบเลื่อย
หอมเปรย์
หอมเปรย์ใบเลื่อย ใบเลื่อยแล้ว
ไม่ได้ตัวก็ลี โยเช็คดับวันนี้
ใส่ใบเลื่อยแล้ว โอ้ย หอม หอมจัง